ย้อนกลับไปกว่า 10 ปีก่อน สมัยที่ผมยังเรียนอยู่มัธยมต้น โรงเรียนต่างจังหวัดในยุคนั้น จะมีกิจกรรมพิเศษทุกปีไม่ว่าจะเป็นวันพ่อ วันแม่ วันวิทยาศาสตร์ วันครู หรือวันสำคัญทางวัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งทุกครั้งเด็กนักเรียนก็จะถูกมอบหมายงานใหญ่ นั่นก็คือการทำบอร์ดแสดงผล เพื่อประกวดแข่งขันกันระหว่างห้อง ปีนั้นตรงกับวันภาษาไทยแห่งชาติครับ ครูในโรงเรียนประกาศชัดเจนว่าห้องใครทำบอร์ดได้สวยที่สุด สมบูรณ์ที่สุด ห้องนั้นจะได้รางวัลพิเศษทั้งคะแนนความประพฤติ และยังถูกนำไปตั้งโชว์ไว้หน้าห้องวิชาการให้ผู้ปกครองได้เห็นกันด้วย ผมคือหมีกับเพื่อนอีก 4 คน ได้แก่ติ๊ก ต้อย เต่า และตุ๊ก เราถูกเลือกให้เป็นตัวแทนห้องไปทำบอร์ด ทุกคนต่างก็บ่นอุบเพราะงานมันใหญ่ต้องวาดรูป ตัดแปะ เรียบเรียงเนื้อหา แต่ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธ เนื่องจากครูประจำชั้นย้ำว่า ถือเป็นหน้าตาของห้องนะลูก ถ้าใครไม่ช่วยก็จะถูกหักคะแนน พวกเราตัดสินใจทำบอร์ดต่อหลังเลิกเรียน เพราะตอนกลางวันมันเสียงดังเกินไป ไม่ค่อยมีสมาธิ ที่สำคัญวัสดุ อุปกรณ์ สีกระดาษ ทุกอย่างมันกระจัดกระจาย ต้องใช้เวลานั่งจัดให้นานหน่อย ห้องเรียนที่เราได้รับมอบหมายให้ใช้ทำบอร์ดนั้น ไม่ใช่ห้องเรียนประจำแต่เป็นห้องนาฏศิลป์ หรือห้องเรียนเก่าๆที่เคยใช้เป็นห้องนาฏศิลป์มาก่อน ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ มันก็เหมือนห้องเรียนธรรมดาธรรมดาห้องหนึ่ง เพียงแต่กว้างกว่าเล็กน้อย และมีตู้เก็บชุดนางรำ ตู้เก็บหัวโขน และเครื่องดนตรีไทยบางส่วน ถูกกองไว้ที่มุมห้อง บรรยากาศก็ดูเงียบๆ เก่าๆ ตามประสาโรงเรียนต่างจังหวัด ก่อนขึ้นไปทำบอร์ดเพื่อนรุ่นพี่บางคนแซวเล่นว่า มึงไปทำบอร์ดที่ห้องนาฏศิลป์เหรอ ระวังเจอนางรำออกมาดูงานนะ เราทุกคนก็หัวเราะขำๆ คิดว่าเป็นการแกล้งเด็กม.ต้นเหมือนที่ชอบทำกัน แต่พอเข้าไปในห้องจริงๆ บรรยากาศกลับไม่เหมือนที่คิด ห้องเงียบมากทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มืดเลย แสงแดดยามเย็นส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ฝุ่นลอยคลุ้งในอากาศ ตู้ไม้เก่าๆ มีกลิ่นอับเหมือนเก็บของไว้นานไม่มีคนแตะต้อง เราพยายามไม่สนใจ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันต่อ ใครตัดกระดาษก็ตัดไป ใครวาดรูปก็นั่งวาดไป พยายามรีบทำให้เสร็จเพราะอยากกลับบ้าน เวลาเลยไปราว5 โมงกว่า บรรยากาศในโรงเรียนเริ่มเงียบจริง ๆ แล้ว เด็กห้องอื่นทยอยกลับหมด พวกเรากลายเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ยังอยู่ในตึกเรียน ขณะที่กำลังติดตัวอักษรบนบอร์ดอยู่นั้น ติ๊กก็หันมาพูดเสียงเบาๆกับผมว่า หมี มึงว่าห้องนี้แม่งแปลกๆไหมวะ เหมือนมีคนอยู่ด้วยเลย ผมก็ได้แต่หัวเราะบอกว่า เฮ้ย อย่ามาพูดหลอนดิว่ากูทำไม่เสร็จสักที แต่ยังไม่ทันขาดคำ ตุกที่นั่งใกล้ประตูก็ร้องขึ้นมาเบาๆว่า เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนส่องเข้ามาว่ะ พวกเราทั้งกลุ่มหยุดมือหันไปที่ประตูห้องทันที ประตูไม้เก่าๆที่ปิดสนิทและล็อกจากด้านใน บานประตูมีร่องเล็กๆ พอให้แสงลอดเข้ามาได้ แต่จะมองเห็นอะไรชัดๆไม่ได้ สิ่งที่ตุ๊กยืนยันคือเห็นคือ เงาดำๆคล้ายคนยืนอยู่ตรงร่องประตูแล้วก็หายไปในพริบตา เต่ารีบบอกว่าอาจารย์มั้งมาตรวจว่าพวกเรากลับหรือยัง แต่ผมกับติ๊กต่างส่ายหัวเพราะตั้งแต่บ่ายเราล็อกประตูจากด้านในมาตลอด ไม่มีใครเปิดเข้าออกเลย แล้วบันไดทางเดินก็ค่อนข้างเงียบ ไม่มีเสียงฝีเท้าใด ๆ เพื่อนแต่ละคนเริ่มมองหน้ากันเงียบๆ ความรู้สึกอึดอัดค่อยๆ แผ่คลุมบรรยากาศ ทุกอย่างมันเงียบจนได้ยินเสียงลมพัดลอดหน้าต่างกับเสียงกระดาษปลิวแผ่วๆ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ งานก็ยังไม่เสร็จดี แต่ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน พยายามพูดคุย ล้อเล่นเพื่อไล่ความกลัวออกไป แต่ก็ทำได้ไม่นาน ติ๊กเป็นคนแรกที่หน้าซีด เธอไม่พูดอะไรสักคำ แต่สายตาจ้องไปยังเก้าอี้ครูที่วางอยู่ตรงหน้าห้องตลอดเวลา ผมถามว่า มึงมองอะไรติ๊ก เธอตอบเบาๆว่า กูว่าเหมือนมีคนนั่งอยู่ตรงนั้น
ทันทีที่พูดจบ บรรยากาศในห้องหนักอึ้งลงไปอีก ตอยที่ปกติไม่ค่อยกลัวอะไรรีบแย่ เอ้า อย่ามาเล่นมุกนะเว้ย กูขำไม่ออกแล้ว แต่สายตาของติ๊กจริงจังเกินกว่าจะเป็นการล้อเล่น เธอพูดต่อว่า ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว กูเห็นเหมือนใครสักคนใส่ชุดขาว นั่งก้มหน้า ไม่หันมามองเราเลย พวกเราพยายามมองตาม แต่ตรงเก้าอี้กลับว่างเปล่า มีเพียงเงาโต๊ะเงาเก้าอี้ทับกันไปมา เพราะแสงยามเย็นลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา ทันใดนั้นเอง ตุ๊กที่นั่งใกล้ประตูก็กระโดดลุกขึ้น ยกมือชี้ไปยังร่องประตู กูเห็นแล้ว มึงดูดิ เหมือนมีคนยืนอยู่จริง ๆ ตรงประตู เราทุกคนหันขวับไปทางนั้น และใช่ครับ ร่องแคบๆระหว่างบานประตูไม้กับกรอบประตู มันเหมือนจะมีเงาดำบางๆ เคลื่อนไปช้าๆ คล้ายคนกำลังยืนแนบอยู่ด้านนอก ตอนนั้นเองที่เต่าพูดเสียงสั่นเหมือนพยายามระงับความกลัวว่า เงียบไว้ พวกมึงเงียบไว้ กูเคยได้ยินรุ่นพี่เล่า ทุกคนหันไปมอง เต่าพูดเสียงเบามากจนแทบไม่หลุดออกจากลำคอ ผีห้องนี้มันขึ้นมาหาเราเองไม่ได้ ถ้าอยากเจอ มันจะเรียกให้เราเดินลงไปหามันเอง คำพูดนั้นทำให้พวกเรานั่งนิ่งสนิทไม่กล้าขยับตัวกันเลย เพราะนั่นหมายความว่าถ้าใครเผลอเดินออกไปเมื่อไหร่ จะกลายเป็นการไปหามันด้วยตัวเอง เวลาผ่านไปเหมือนชั่วโมง ทั้งที่จริงอาจเพียง10 นาที เสียงลมจากหน้าต่างเริ่มแรงขึ้น กระดาษบนบอร์ดปลิวว่อน ร่วงลงมาเกือบทั้งแผ่น ตอยสบถเบาๆ โถเว้ย งานก็ยังไม่เสร็จ จะหลอนอะไรกันเนี่ย แล้วเขาก็เดินตรงไปที่บอร์ดตั้งใจจะติดกระดาษใหม่ ทันใดนั้นเอง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อก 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 เสียงนั้นดังชัดเจนจากด้านนอกห้อง ทุกคนสะดุ้งสุดตัว หันควับไปทางประตูเป็นตาเดียว ประตูยังปิดสนิทเหมือนเดิม ไม่มีใครเปิด ไม่มีใครเรียก แต่ที่น่าขนลุกคือ เงาดำตรงร่องประตูค่อยๆก้มลง เหมือนกำลังแนบหูฟังเสียงพวกเราอยู่ด้านใน ติ๊กเอามือปิดปากน้ำตาคลอ ตุ๊กเริ่มตัวสั่น ส่วนต้อยที่เมื่อกี้ยังทำเก่ง ก็ถอยหลังมานั่งข้างเราแทบจะทันที ผมเองในตอนนั้นยอมรับว่า ขนทั้งตัวมันลุกซู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก อยู่ๆกลิ่นประหลาดก็ลอยอบอวลเข้ามาในห้อง กลิ่นคล้ายกำยานผสมกับกลิ่นชื้นอับของเสื้อผ้าเก่าๆ พวกเราสบตากัน รู้เลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติอีกต่อไป แล้วในจังหวะนั้นเอง ติ๊กก็พูดเสียงสั่นออกมาว่า มันลุกขึ้นแล้ว คนที่กูนั่งเห็นเมื่อกี้ มันกำลังเดินมาทางพวกเรา แต่พวกเราที่เหลือกลับมองไม่เห็นอะไรเลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือพวกเราไม่เห็น แต่ติ๊กเห็นอยู่คนเดียว เธอเล่าว่าร่างนั้นน่ะ ใส่ชุดขาวเก่าๆ คล้ายชุดดำที่ขาดรุ่งริ่ง ผมยาวปรกหน้า เดินลากเท้าช้าๆจากเก้าอี้ครูมาทางกลางห้อง ติ๊กสะอื้นออกมาเบาๆ มันหันง่ามาแล้ว หน้าขาวโพลน ตาไม่มี แต่เราที่เหลือ กลับมองไม่เห็นอะไรนอกจากความว่างเปล่า ทันใดนั้นเอง เสียงคล้ายฆ้องวง ดังมาจากข้างล่างเวที ตึง ตึง ตามด้วยเสียงระนาดเบาๆเคล้าเข้ามา ทั้งที่ห้องนี้ปิดเงียบ ไม่มีใคร ไม่มีเครื่องดนตรีใดๆอยู่เลย ตกรีบเอามืออุดหู แต่เสียงนั้นไม่เบาลง มันกลับดังก้องอยู่ในหัวพวกเราทุกคน ผมเผลอหันไปที่มุมห้องด้านหลัง ซึ่งเป็นเงามืดพอดีกับแสงจากนอกหน้าต่าง แล้วเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ร่างผู้หญิงผมยาวกำลังยกมือรำช้าๆ ท่าทางอ่อนช้อย แต่แปลกที่ทุกการเคลื่อนไหว ไม่เป็นธรรมชาติ ราวกับร่างกายบิดผิดรูป ผมรีบกระพริบตา แต่พอหันกลับไปมองใหม่ ตรงนั้นก็ว่างเปล่า ขณะที่พวกเรายังพยายามทำใจสงบ เสียงหัวเราะเบาๆ ก็ดังขึ้นมาจากเวที <laughs> เป็นเสียงผู้หญิง แต่ยาว เอื่อย และเย็นเยียบ ตอนนั้นพวกเรา4-5 คนไม่รอช้า อ้อยตะโกนว่า ไปโว้ย ลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้ เราวิ่งกรูออกจากห้อง เสียงเท้ากระแทกพื้นดังสนั่น ก้องสะท้อนทั่วตึก ในขณะที่เสียงหัวเราะ ยังตามมาติดๆ เหมือนใครวิ่งไล่อยู่ข้างหลัง จนพอวิ่งพ้นบันไดลงมาถึงชั้นล่าง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง ทุกอย่างสงัด มีเพียงลมพัดผ่านใบไม้ข้างนอกเท่านั้น หลังจากคืนนั้น เราไปถามรุ่นพี่ที่เคยเรียนห้องนี้ เขาเล่าเสียงต่ำว่า เขาเล่ากันว่า ห้องนาฏศิลป์เคยมีนักเรียนหญิงตายตอนซ้อมรำ เป็นการตายที่ไม่มีใครอยากพูดถึง บางคนบอกว่าเธอไม่อยากไปไหน ยังคงรอซ้อม รอรำต่ออยู่ที่นี่ ใครอยู่ดึกๆ จะได้ยินเสียงเครื่องดนตรี หรือไม่ก็เห็นเงานางรำอยู่ในห้อง พวกเราได้ยินก็เงียบไปทั้งกลุ่ม เพราะสิ่งที่เราเจอ มันตรงกับเรื่องเล่าทุกอย่าง
หลังจากวันนั้นพวกเราแทบไม่อยากเดินผ่านตึกนั้นอีก แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เรื่องยังไม่จบที่ห้องนั้น คืนหลังจากไปห้องนาฏศิลป์ ติ๊กโทรมาหาผมเสียงสั่นๆว่า เมื่อคืนกูฝันว่ามีคนมายืนรำอยู่ปลายเตียง กูตื่นขึ้นมา มันยังอยู่ตรงนั้น แต่พอกระพริบตาอีกที หายไปแล้ว ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นอาการหลอนติดตา แต่เช้าวันต่อมา ติ๊กเลิกแขนซื่อดู บนท่อนแขนมีรอยวนรอยเล็บกรีด5รอยยาวๆชัดเจน ไม่ใช่แค่ติ๊ก เพื่อนอีก2คนที่ไปด้วย ก็เริ่มเล่าเหมือนกันว่า ทุกคืนหลังจากนั้น เวลานอนเงียบๆ จะได้ยินเสียงระนาดดังอยู่ข้างบ้าน ตึง ตึง ทำนองเดียวกับที่ได้ยินในห้องนั้น พอออกไปดูรอบบ้านกลับไม่มีอะไรเลย แต่เสียงนั้นยังคงดังก้องในหัว คืนนั้นผมเองก็เจอเข้ากับตัว ตอนนั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนอนชั้นบน ผมเผลอหันไปมองหน้าต่าง เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงนั้น ผมยาวปลกหน้า ใส่ชุดขาวเหมือนชุดรำ เธอค่อยๆยกแขนขึ้น ทำท่ารำช้าๆ ท่ามกลางเงามืด ผมรีบกระพริบตาแรงๆ หวังว่ามันจะหายไป แต่พอหันกลับมา เธอยังอยู่ และคราวนี้หันหน้ามามองตรงๆ ใบหน้าขาวโพลน ดวงตาเว้าแหว่งเป็นโพรงดำ มุมปากแสยะยิ้ม ผมถึงกับโยนหนังสือทิ้ง กระโจนขึ้นเตียง แล้วคลุมโปงทันที ในที่สุดพวกเราเลยไปเล่าให้ครูใหญ่ฟัง ครูใหญ่ถอนหายใจแล้วพูดเบาๆว่า เรื่องนี้ครูเคยห้ามแล้ว อย่าไปแหย่ อย่าไปลองของในห้องนั้น วิญญาณเขายังไม่ไปไหน ถ้าอยากให้เลิกตาม พวกเธอต้องทำบุญใหญ่ ช่วยส่งเขาไป ครูใหญ่ติดต่อพระเกจิรูปหนึ่งที่วัดใกล้โรงเรียน ท่านบอกให้เราซื้อเครื่องเซ่น เช่นชุดนางรำใหม่ ธูปเทียน อาหารคาวหวาน น้ำอบน้ำหอม และที่สำคัญต้องไปทำพิธีในห้องนาฏศิลป์นั่นเอง แค่ได้ยินทุกคนขนลุกไปทั้งตัว เพราะนั่นหมายความว่าเราต้องกลับไปที่ต้นตออีกครั้ง วันนั้นตรงกับคืนวันพระ พวกเรา4คน พร้อมครูใหญ่ และพระสงฆ์อีก3รูป เดินเข้าไปในตึกเรียนที่เงียบสงัด ไฟฟ้าในตึกเหมือนมีปัญหาเปิดเปิดดับดับ ทั้งที่เมื่อเช้ายังใช้ได้ปกติ ทันทีที่เปิดประตูห้องนาฏศิลป์ กลิ่นเหม็นอับ ผสมกลิ่นน้ำมันก๊าซลอยออกมาทันที พระให้เราวางของเซ่นไว้ตรงกลางห้อง ก่อนเริ่มสวดเรียกวิญญาณ ระหว่างพระสวด เสียงตึง ตึง ของระนาดดังขึ้นมาเองในความมืด ทุกคนหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้น เหนือโต๊ะเรียนเก่าๆ มีหมอกขาวค่อยๆ รวมตัวเป็นร่างผู้หญิง ในชุดรำ เธอรำช้าๆ ด้วยท่าที่อ่อนช้อย แต่ใบหน้าซีกหนึ่งไหม้เกรียม เหมือนถูกไฟลวก ในดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น
จังหวะหนึ่ง พระอาจารย์ถามเสียงดังกลางพิธี เจ้าจะเอาอะไร เจ้าต้องการอะไรถึงยังไม่ไปไหน หญิงสาวหยุดรำแล้วเงยหน้ามอง ก่อนเสียงแหบพร่าจะดังขึ้นว่า เจ็บ เจ็บ อยากให้จำ อยากให้รู้ว่าข้ายังอยู่ ครูใหญ่รีบเอ่ยขึ้นทันที ลุงเอ๋ย เราจะทำบุญใหญ่ให้ ส่งเจ้าไปสู่ที่สงบ ปล่อยวางเสียเถิด จากนั้นพระก็พรมน้ำมนต์ เสียงสวดดังขึ้นก้องห้อง จนร่างนั้นค่อยๆเลือนหายไป คืนวันนั้น ทุกอย่างสงบ ไม่มีเสียงระนาด ไม่มีเงาอีก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เพื่อนไม่ใครฝันเห็นเธออีกเลย ห้องนาฏศิลป์ถูกปิดตาย ครูใหญ่สั่งห้ามใครเข้าเด็ดขาด นักเรียนรุ่นต่อๆมายังเล่ากันอยู่ว่า มีห้องลึกลับในตึกเรียนที่ห้ามลองดีเด็ดขาด บทสรุป หลายปีผ่านไป เมื่อผมกลับไปเยี่ยมโรงเรียนเก่า ตึกนั้นยังอยู่ แต่หน้าห้องนาฏศิลป์ถูกปิดด้วยแผ่นไม้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ และเรื่องหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ